สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับชี้จุดจ่ายตังคังปากน้ำนะครับ วันนี้นะครับพระที่ได้เช่าจาก เอฟ ซี มาก็คือนี่เลย อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แต่อันนี้สภาพผ่านการใช้งานไปแล้ว อย่างนี้ก็ซื้อเป็นแสนนะนะครับ ยินดีรับเช่า เป็นแสนเลยสภาพอย่างนี้นะครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานไปแล้ว แต่ถ้าสวยๆหลายหลายแสนจนถึงสวยแชมป์ๆเป็นล้านนะครับ ยินดีรับเช่า เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอาจจะเรียกว่าทรงเสมานะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ อาจารย์ทิมด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดด้านบนเป็นตัวยันนะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยพระรุ่นนี้นะครับ ตรงตัวตรงตาท่านนะครับ ลึกนะครับ คมชัดเจน เม็ดตาคมชัดเจน ผนังตาลึกมากนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าความคมชัดเนี่ยชัดเจนมากนะครับ องค์นี้ผิวอาจจะโดนเหงื่อมาโดนมีรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่างตามสภาพแต่ยังคมชัดเจนใช้ได้อยู่เลยนะครับ แล้วก็จมูกเห็นไหมปากปากเป็นร่องนะครับ เห็นไหมปากเป็นร่องลึกเลยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปหูคมชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวลำตัวนะครับ ขนาดจุดนูนอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผ่านการสึกมาก็ยังเห็นมิติความคมชัดอยู่นะครับ อาจจะสึกไม่มากนะครับ เหรียญองค์นี้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่ารักดีนะครับ แล้วก็แท้ดูง่ายในซอกแขนนะครับ พื้น พื้นเรียบเนียนตึงนะครับ มือเห็นไหมเราจะเห็นว่าคมชัดเจนมากๆ มือตั้งเป็นสันเห็นไหมถ้าเอียงดูดีๆอย่างเท้าอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เห็นไหมนิ้วเท้าท่านคมกริบ เส้นริ้วจีวรนะครับ นิ้วเท้าขาต่างๆนะครับ บัว นี่ ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ดูดีๆนะครับ ความคมชัดเจนเนี่ยการนูนเห็นไหม ผนังเนี่ยตั้งเป็นสันหมดเลยเห็นไหมครับ ความลึกความคมชัดเจนของเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วด้านข้างคำว่า หลวง พ่อทวดนะครับ เนี่ยการแกะบล็อกตัวหนังสือจำให้แม่นๆนะครับ ตัวหนังสือนูนคมนะครับ แล้วพื้นตรงเนี้ยเรียบเนียนตึงนะครับ แล้วก็ผนังเสมาคมชัดเจนนะครับ ตั้งเป็นสันนะ แล้วก็เหยียบน้ำทะเลจืดนี่ครับ ดูการแกะบล็อกตัวหนังสือดีๆนะครับ เห็นไหม ดูมิติของตัวหนังสือคมชัดเจนมาก นูนเห็นไหมครับ แล้วก็พื้นเนี่ยตึงเปี้ย พื้นเรียบเนี่ยตึงเปี้ยนะครับ แล้วก็ผนังเสมาคมชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวยันข้างบนนี่สำคัญนะครับ เห็นไหม ดูการแกะฟอนต์ยันนี่ครับ เราจะเห็นรายการนูนความคมชัดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้มีจุดตายค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญนี้ นี่คือรายละเอียดความคมชัดนะครับ แล้วก็ นี่ กระหนกตรงนี้นี่เห็นไหมครับ นี่คมกริบนะครับ นี่ขนาดผ่านการใช้งานมานะครับ ก็ยังคมขนาดนี้ สวยๆคมมากนะครับ เคยผ่านมือก็คือคมกริบๆนะครับ คมมากๆนะครับ แล้วก็ คือรายละเอียดเนี่ยท่านประมาณนี้นะครับ ตรงคอหูเหรียญจะมีติ่งเห็นไหม เนี่ยคอหูเหรียญจะมีเส้นขีดตึกลงมานะครับ นี่ นี่ชัดเจนนะครับ แล้วพลิกมาด้านหลังนะครับ รูหูเจาะโดนัทนะครับ ผมเรียกว่าโดนัทเพราะว่า นี่เลยรูปิ้นเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กแบบชิดห่วง แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่เห็นไหมดูรูหูเจาะแบบนี้เลย ปิ้นแบะออกมานะครับ แล้วคอหูเนี่ยทรงทรงคอหูเห็นไหมครับ นี่ ฟลืบตั้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็ตึกตรงนี้ แล้วก็มี เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้สำคัญ นี่นะ เห็นดูทรงคอหูนะ แล้วด้านหลังเป็นฟอนต์ยันอย่างนี้นะครับ คมชัดเจนดีมากนะครับ หลังหน้าจานทิมนะครับ แล้วก็ริ้วจีวร พวกนี้คมอยู่แล้วนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับ อาจารย์ทิมวัดช้างให้นั่นเองนะครับ ผู้สร้างหลวงพ่อทวดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาจบกันที่ตัวตัดนะครับ อันนี้จุดสำคัญมากๆ ตัวตัดเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นี่ นี่ดูคอหูเหรียญดีๆ นี่ดูตัวตัดข้างบนหูก่อน ข้างบนบ่าก่อนนะครับ จะเป็นร่องๆร่องๆนะครับ คมชัดเจนนะครับ นี่ จะเป็นร่องๆร่องๆเห็นไหม จะเป็นร่องๆร่องๆนะครับ เป็นหยาบ แต่ว่าชิดกันแบบละเอียดเลย นะครับ แล้วก็จะมี ตรงคอหูจะมีติ่ง เห็นไหมครับ จะมีรอยตัดขึ้นมาอย่างนี้นี่ นะครับ ดูคอหูอีกด้านหนึ่ง นี่ แล้วตัวตัดด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ นี่ นี่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ เห็นไหม ก็เลยมีการสึก นี่ดูร่องตรงนี้ดีๆ เห็นไหมครับ ร่องเนินเนี้ย พวกนี้เนี่ย นูนเนี้ย ลูกระนาดลูกนี้ ตัวตัดชัดเจนนะครับ เนี่ย เราดูสองแท่งนี้ครับ นี่เห็นไหม เนี่ยชัดเจนนะครับ ตัวตัดค่อนข้างชัดเจน ดูด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยขนาดผ่านการใช้งานมาเรายังมอง ดูออกนะครับ ไม่ยาก นะครับ แล้วก็นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว นี่ดูรอยตัวตัดนะครับ นี่ พวกนี้ชัดเจนดีมากๆเนี่ยรายละเอียดคมชัดเจนนะครับ ตัดเป็นร่องๆร่องๆถ้าคมจริงๆเนี่ยเป็นร่องๆร่องๆเลย อันนี้ด้านล่างนี่เห็นไหม เป็นร่องๆร่องๆเลยเห็นไหมตัวตัดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ง่ายไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นพระที่เข้าถึงง่ายนะครับ สวยๆเป็นหลักล้านจริงๆ ยินดีรับเช่านะครับ น่าจะมีพวกกระไหลทองผิวไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาได้เลยนะครับ ท่านถ้าถ้ามีเนื้ออื่นก็บอกได้นะครับ กระไหลทองกระไหลเงิน ผิวไฟอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเนื้ออื่นก็แจ้งมาได้นะครับ ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่ได้เลย หรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามติดลิฟต์ตัวกลางได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ